จะคู่นะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> เรื่องกินนะเดี๋ยวนี้ร้านร้านอาหารไม่ค่อยไป
คนสมัยนี้อาจจะเน้นทางพวกเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมากขึ้นนะคะ
ทุกวันนี้เขาเลือกกินขึ้นเยอะขึ้นนะพี่
มันมันห้ามไม่ได้หรอกการกิน
ถ้ากินเยอะก็มีผลกระทบไขมันสูง
งั้นดูป้ายร้านนิดนึงถ้าไม่ดีจำสินค้าซื้อหนเดียว จำป้ายร้านไว้
ถ้าเขามีตังค์บางคนเขาก็เหนียวเหมือนกันนะ <laughs> เขาก็ไม่ซื้อของดีๆทาน
คำว่ากินดีของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ การกินดีของคนนอกบ้านเขาอาจจะ ใช้เงินของตัวเองเพื่อซื้อความสะดวกสบาย แทนที่จะต้องไปจ่ายตลาดเองทำกับข้าวเอง ทีนี้ การไปกินนอกบ้านเนี่ยมันมักจะไปในลักษณะของการไปกินเพื่อการสังสรรค์ด้วยใช่ไหมคะ เวลาเราเลือกไปกินนอกบ้านเราก็พบว่าร้านอาหารจะทำความพิเศษให้เรา เช่น จัดตกแต่งสวยงาม ตอนนั้นแฟชั่นหรือเทรนด์ของอาหารมันเป็นยังไงก็จะต้องมีเมนูนั้น แล้วก็จะต้องมีลักษณะอะไรบางอย่างที่ทำให้คนกินเขาอยากจะถ่ายรูปอะ แล้วก็จะลง Instagram หรือว่าลง Facebook TikTok อะไรก็แล้วแต่ติดแฮชแท็กว่า คนเหล่านั้นได้มาใช้เวลาพิเศษกับอาหารเหล่านั้นแล้ว
คนเราอาจจะอยู่กับความหลอกลวงได้อยู่กับกินหรูดูแพงดูชีวิตโอเคมากมนุษย์มันทำให้อะไรให้ซับซ้อนค่อนข้างเยอะดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเออเนี่ยน่าน่าน่าสนใจที่ที่คนเก็บบอกว่าเอ้ยทุกวันนี้มันต้องเร่งรีบแล้วเรารีบไปเพื่ออะไรอ่ะรีบหาเงินหาเงินเพื่ออะไรความสุขอ้าวความสุขบางอันไม่ไม่ต้องเร่งรีบก็มีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันต้องย้อนมาดูว่าจริงๆแล้วมันต้องมีเนาะเหตุแล้วก็มาดูปัจจัยของมันว่า เราเราทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ในปัจจุบันร้านอาหารมีเยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ การเปิดร้านอาหารเพื่อให้อยู่รอดเนี่ยมันก็ต้องเอาใจคนทาน และพบว่าเทรนด์ใหม่สังคมของคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ การได้ทานข้าวในบ้านก็น้อยลงซะอีกค่ะ เติบโตมากับการที่ทานข้าวนอกบ้านอยู่ตลอดเวลา ลิ้นของเขาเนี่ยจะไปสัมผัสกับการปรุงแต่งรสชาติโดยเฉพาะกลุ่มที่ ทำด้วยผงชูรสเนี่ยนะคะจนกระทั่งเขาไม่สามารถแยกแยะรสชาติของเขา แยกแยะอาหารนะคะว่าอะไรคืออร่อยหรือไม่อร่อย ทั้งคนทำอาหารและคนทานอาหาร ต่างคนต่างไม่รู้ว่า ธรรมชาติคืออะไร รสชาติที่ดีคืออะไรคำว่าดีสมัยใหม่ มันก็ต่างไปกว่าแต่ก่อนไป ไปเยอะแล้วล่ะค่ะแต่มันน่าเสียดายตรงที่คำว่าดีสมัยใหม่นั้นมันไม่เอาธรรมชาติของเรามาด้วยไม่เอารสชาติที่มีของเรามาด้วยและเมื่อไม่มีธรรมชาติและไม่มีรสชาติเราจะถามหาสุขภาพที่ไหน
คนในอดีตนะนะถ้าพับจำผมผมว่ากินดีอยู่ดีกว่าสมัยนี้เพราะว่าอย่างถ้าผักเนี่ยเราไปเก็บมามันสดได้พลังชีวิต ปลาเราไปจับมามันสดได้พลังชีวิต กุ้งก็เหมือนกัน มันมีพลังชีวิตแล้วผักผักเดี๋ยวนี้ที่เข้าเหลาภัตตาคารหรู เป็นผักที่ใช้เคมีผักที่เก็บเกี่ยวมาหลายวันแล้วเข้าตู้เย็นไว้ไม่ให้เหี่ยว อาจจะมีน้ำยาไปทำให้ไม่เหี่ยว ใช่ไหมฮะ แล้วปลา ก็เหมือนกันจับมาหลายวันแล้วมาฟิตไว้ นะหมู ฆ่าตั้งมาไหร่ไม่รู้มาฟิตไว้ พวกอันนี้มันเกิดจากการที่คนเลี้ยงคนปลูกมันไม่ใช่ธรรมชาติ ผมบอกว่าถ้าเราดูแลป่า ให้เทวดาเพาะปลูกดูแลทะเลให้เทวดาเพาะเลี้ยง นั่นแหละคืออาหารธรรมชาติอาหารก็ออร์แกนิกอาหารอินทรีย์ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเรากินเคมีเป็นอาหาร
วันนี้เราเห็นบริบทว่ามันเริ่มมีความแตกแยกทางความคิดของการกินว่าฉันจะฉันไม่เอาแล้วนะฉันไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเพราะว่าเนื้อสัตว์มาจากระบบการเลี้ยงที่แบบหนาแน่นแออัดไก่ก็ถูกขังในกรงนะครับทารุณกรรมสัตว์พวกที่เป็นสายแบบแอนตี้แบบนั้นก็จะไปอะไรฮะ plant-based ไปกินพืชอย่างเดียวไปเป็นมังสวิรัติไปกินวีแกนนะครับ ส่วนคนที่ยังกินอยู่ก็ยังกิน คือผมจะบอกว่ามันไม่ผิดนะครับสำหรับการที่เราจะเลือกว่าเราจะเป็นอะไรแต่ส่วนหนึ่งที่อยากให้ ทุกคนมารับรู้และก็สร้างความเข้าใจให้ตรงกันคือว่า เราอย่าลืมครับว่าบรรพบุรุษกี่สิบกี่ร้อยกี่ล้านปีที่ผ่านมามียุคไหนไหมครับที่เรามีสายวีแกนสาย plant-based ผมว่าไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน มันไม่มีหรอกครับที่จะไปสุดขั้วใดสุดขั้วหนึ่งแต่สิ่งที่มันยังคงอยู่ณวันนี้และผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่สืบต่อไปจนถึงในอนาคตข้างหน้านั่นคือความสมดุลพอดี
คนทำงานมักจะมองข้ามหรือว่าความพิถีพิถันเรื่องของการกิน ก็คือเน้นเรื่องของความสะดวก คิดว่าซื้อของที่แพงแต่กับของที่แพงเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์มากเท่าของที่มันมีคุณภาพครับ คนเรามักจะ ไม่เสียดายกับการไปหาหมอ แต่เสียดายกับการซื้อของแพงๆกินของดีๆกิน คนที่มี เงินหรือว่าคนที่มี กำลังเนี่ยในการดูแลตัวเองเนี่ยก็ไปพึ่งเรื่องของงานนวัตกรรมทางการแพทย์ แต่กลับไม่ดูตั้งแต่ต้นทางว่าทำไมไม่กินดีๆตั้งแต่แรกกลับไปมองว่าต้องเก็บเงินเยอะๆเพื่อที่จะดูแลตัวเอง ก็เลยมองว่า ถ้าเกิดเรากินของดีแล้วก็มีคุณภาพ ร่างกายเราก็ดีและมีคุณภาพครับ
เดินอยู่แถวนี้ ก็บอกปริญญาได้อย่างไร มีสามีที่ประเสริฐได้อย่างไร
คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการกิน นะคะ ถ้าเรากินในสิ่งที่ดี กินในสิ่งที่ปลอดภัย ก็จะทำให้เราลดการเจ็บป่วย พอลดการเจ็บป่วยปุ๊บ เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปรักษา พอไม่เสียเงินไปรักษาสุขภาพดี เราจะทำอะไรก็ได้ จะคิดอะไรก็ได้ ก็คือจะทำให้ตัวเองอะ อยู่ในสังคมโดยที่ ไร้โรคปลอดภัย
คุณต้องใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตในประจำวันอยู่แล้วอะเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าไปเดินในห้างสรรพสินค้าเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าร้านนี้เราจะทานร้านนี้ร้านนี้มันเป็นแบบ healthy นะมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตลาดทั่วไปหรือร้านทั่วไปเราไม่สามารถเลือกได้อยู่แล้วแล้วเราก็ไม่สามารถว่าเบื้องหลังเขามีวัตถุดิบอะไรบ้างแต่ถ้าเราอยากทานทานเถอะค่ะ
ผมว่าคนไม่ได้เสพที่ของราคาดีหรือไม่ดีนะ คนเสพจากความรู้สึกมากกว่าเขารู้สึกดีกับของครับมันอร่อยขึ้นมันดีทั้งใจนะครับในเมื่อใจเราดีของที่กินไปมันก็ดีเสมอผมคิดอย่างนั้นผมอยากให้สัมผัสนะอย่างที่ผมบอกว่าคนเราส่วนใหญ่อะฟังตรรกะข้อมูลเยอะไปครับ แล้วไม่ได้สัมผัสจากความรู้สึก นึกออกไหมครับคุณกินของที่เป็นของเชิงเปรียบเทียบคุณจะบอกว่าเกษตรอินทรีย์ดีกว่าเคมีคุณรู้ได้ยังไงจากคำพูดคนอื่นสิ่งสำคัญคือถ้าคุณมาได้สัมผัสเจอเกษตรกรจริงๆคุณได้ทานจากของที่คุณรู้ว่าใครทำ ผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขคุณจะสุขภาพดีมากขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นครับ
สามร้อยบาทครับผม สมโอกล้วยตากเมี่ยงคำตะมอนกรอบตะมอนสดจ้า
ทำไมต้องชิมน้ำตาล น้ำตาลมันก็หวานเหมือนกันหมดถูกต้อง แต่ถ้าของปลอมมันจะไม่ละลายในปาก มันจะเป็นทรายๆแต่ถ้าของแท้พอแตะลิ้นปุ๊บต้องละลายหายไป ถ้าคนที่ชอบดีที่สุด ถามว่ามันต่างกันยังไง ตัวนี้เป็นน้ำตาลที่เขาสกัดจากช่อดอกมัน แล้วก็ไม่ผสมอะไรเลย ใช้ไม้พยอมเป็นวัตถุกันเสีย ซึ่งกลิ่นมันจะหอม แล้วนัว มีประโยชน์ ปรุงอาหาร ปกติเราทำผัดเราใส่สารปรุงรสถูกต้อง แต่ถ้าคุณลองหันมาใช้ตัวนี้โดยที่ไม่ใช้สารพวกนั้น แล้วคุณลองเปรียบเทียบดู ลองไปผัดผักดูหนึ่งครั้ง มันไม่ได้หน้าอะไรเสียหาย ซื้อผักมากำละสิบบาท คุณหยอดน้ำตาลแค่นิ้วก้อยก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงจบ แล้วคุณไม่ต้องกินสารพวกนั้นกินแล้ว มีอาจจะมีทำให้สุขภาพเราถดถอย เพราะปัจจุบันคนเป็นโรคเยอะมาก ซึ่งไม่ทราบสาเหตุ แต่สาเหตุหลักจริงๆมาจากการกินอาหาร เรากินยังไงให้สุขภาพเราดี เราต้องดูแลตัวเอง ใช่กินอาหารดี มันก็ทำให้เราไม่ต้องไปหาหมอ ค่าใช้จ่ายเราก็ทอนจากไปให้หมอมาซื้อเป็นวัตถุดิบดีๆแทน
อาหารทุกวันนี้มีปัญหานะเราต้องเลือกมากกว่านี้ เราต้องคิดกับมันมากกว่านี้เราต้องเอ๊ะมากกว่านี้ คือเห็นแล้วเอ๊ะ มันต้องเยอะอ่ะพูดง่ายเวลาเราคุยนะเวลาเราคุยกับใครถ้าคุณมีความรู้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยชีวิตคุณจะยากขึ้นแต่มันต้องยากไหมเวลาคุณจะเอาอะไรใส่ปากใส่ท้องเนี่ย คือมันมันง่ายเกินไปไหมทุกวันนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยไอไอไอระบบระบบสื่อสารระบบการค้าระบบการตลาดทุกวันนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีความเชื่อว่าฉันไม่มีเวลา แล้วก็ทำให้คนคิดว่าเฮ้ยเอาสะดวก ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อทั้งหลายจึงเป็นคำตอบของคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่มีเวลา ง่ายสะดวก แล้วอาจจะมีความประหยัดด้วยเพราะอาจจะมีโปรเป็นระยะระยะหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคนก็เลยไปตกอยู่ตรงนั้นแล้วความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับการกินรวมทั้งประสาทสัมผัส พังทลายหายหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีผู้บริโภคที่ไม่ตั้งคำถามผู้บริโภคที่ไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้บริโภคเป็นอย่างนี้ เราก็ยากที่จะสร้างสร้างระบบอาหารที่มีคุณภาพ เพราะว่าคนที่เขาทำดีก็ก็ไม่ได้ไปขายใครไง
ผู้บริโภคทั้งหลายแหล่ทั่วประเทศเนี่ย พยายามเข้าหาตัวตนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอะไรนะครับแล้วท่านจะได้ของดีแน่นอนแล้วราคาถูกเป็นธรรมเพราะเราจะตัดแม่ค้าคนกลางออกโดยตรงเพราะแม่ค้าพ่อค้ากลางเขาต้องซื้อกับผมไปขายท่านแต่ท่านมาซื้อโดยตรงเกษตรกรกลุ่มบ้านถูกด้วย ดีด้วยแล้วก็เอาของดีๆไปแชร์ให้กับผู้บริโภคเพราะตอนนี้เราพึ่งการท่องเที่ยว เราอยากให้ท่องเที่ยวมาซื้อโดยตรงกับเกษตรกรหรือกลุ่มวิสาหกิจชนกลุ่มแปรรูปต่างๆและเอาเรื่องเล่าเนี่ยเล่าให้เขาฟังถ้ากินมันดีของมันดี จบ
การที่ได้กินอาหารที่มีความรู้สึกว่าการผ่านกรรมวิธีที่มันไม่ไม่ต้องยุ่งยากมาก ได้วัตถุดิบที่ดี นั่นมันคืออาหารที่อร่อยแล้วนะ แล้ว สิ่งที่เราไปเจอการปรุงแต่งของอาหารที่ไปเจอตามในเมืองรสชาติจัดจ้าน กลิ่นอะไร กลบมาเยอะแยะมากมายนะ ไม่เคยกิน ปลาทะเลสดเท่าเท่าที่บ้านเราที่มีอยู่ อันนี้ วัตถุดิบที่ดีอ่ะจริงๆไม่ต้องอะไรมากเลย นี่ข้อได้เปรียบของคนบ้านนอก
ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง ธุรกิจกับกินปลาธรรมชาติเนี่ยผมพูดถึงความสดก่อน เป็นๆเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ได้เห็นนะปลาทำดิ้นๆอยู่อะไรเงี้ยเราได้เห็นความสดก่อน ได้ได้กินของที่มันมีคุณภาพแล้วครับอ่าส่วนพาณิชย์ประมงพาณิชย์เนี่ยเขาใช้เวลาออกเรือไปเนี่ยอยู่ในทะเลเนี่ยบางทีเป็นห้าวันสิบวันของที่ได้มาต้องมีการดองถูกไหมครับต้องมีการแช่แข็งเพื่อก่อนเพราะว่าเรือเขาใหญ่เขาไม่คุ้มทุนที่วันต่อวันเขาจะเข้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุผลของเขา ครับซึ่งผมว่าความสดมันก็ drop ลงไป แต่อย่างเงี้ย เรากินอยู่อย่างเงี้ยมัน สดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ครับถ้าของทะเลเนี่ยทำอะไรก็อร่อยในเมื่อมันสด ครับส่วนผู้กินก็มีหน้าที่กินนะครับ เขาถามว่าเขา เขาเลือกไม่ได้หรอกว่าเขาอาจจะเลือกได้แต่เขาไม่สามารถรู้หรอกว่านั้นมีสารเคมีอันนี้ไม่มีที่เกิดจากการเร่งการผลิตเขาไม่รู้เบื้องหลังครับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าส่วนกินเหลือกินทิ้งกินขว้างเนี้ย โอ้อันนี้ไปบอกเขาไม่ได้อะมันเป็นนิสัยส่วนคนอย่างเราเนี่ยปลาตัวนึงเนี่ยก็กินเหลือแค่ก้างอะครับ ถูกไหมครับเราถึงถึงแม้เราจะอุดมสมบูรณ์ก็ตามแต่ว่าเรารู้คุณค่า ของเขาไง สุดท้ายต้องต้องรู้คุณค่าของมันก่อนอะไรเงี้ยครับ บางคนก็กินไม่บรรยะบรรยังอ่ะบางคนเขาก็กินเพื่อสุขภาพบางคนเขาก็กินเพื่ออยู่รอดอะไรก็แล้วแต่คนอีกอะครับ